อีกตอนสั้นๆที่เป็นการเอาแต่ใจของผมเหมือนเดิมประกอบกับมีแฟนคลับอยากจะทราบเรื่องของมันอยู่แล้ว ก็เลยเป็นที่ชื่นชมและชื่นชอบมีมนี้เป็นพิเศษครับ เมื่อไม่นานมานี้เราอาจจะได้เห็นวิดีโอไวรัลแปลกๆที่เป็นผู้ชายปล่อยอารมณ์ร้องโฮออกมาแบบไม่มีท่าทีมาก่อนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ก็ดูหัวเราะร่าเริงตามประสาของอารมณ์มนุษย์ทั่วไป พร้อมกับเพลงที่ฟังดูแล้วมันดึงอารมณ์เป็นพิเศษ เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่ Cape Cod Theater Project ที่เริ่มต้นจากสองนักแสดงแอนดรูว์ โพกและจิม บราเชตามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งในงานนั้นก็จะเป็นดั่งโครงการนัดพบ จากนั้นจะมีงานแสดงอ่านบทละครเวทีพร้อมกันกับผู้ชมในสถานที่ที่สวยงามอย่างแหลมคอด ที่บรรยากาศติดทะเลร่มรื่นในฤดูร้อน คือหมายถึงฤดูร้อนบ้านเขาครับ รวมไปถึงเหล่าผู้เขียนบทละคร ผู้กำกับและนักแสดงเวทีได้มีโอกาสมาปรากฏตัวที่นั่นด้วย โดยปกติงานนั้นจะจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนของปีหรือเดือนกรกฎาคมที่ Falmouth Academy ตั้งอยู่ในเมือง Falmouth รัฐแมสซาชูเซตส์ แต่สำหรับในปี สองพันยี่สิบ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการระบาดของโรคโควิดมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ในครั้งนี้เลยเปลี่ยนเป็นการ live stream แทน ในท้องเรื่องของ I, My Ruination ผลงานการเขียนของเควิน อาร์ติก และมีนักแสดงเข้าร่วมด้วยตั้งแต่พอล เจียมาตี นีน่า อาริอันดา คอรีสโต และ Pedro Pascal กิจกรรมตั้งขึ้นอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ การแสดงก็เป็นไปด้วยดีครับ แล้วก็จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีทั้งด้านงานละครเวทีที่เปี่ยมล้นทั้งด้านบทและการแสดง และไอการแสดงนี่แหละครับที่เป็นที่มาของเราในวันนี้ เนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เป็นฉากอารมณ์ของพอล เจียมาตี้กับ Pedro Pascal และในช่วงจังหวะบทนั้นเป็นจังหวะที่ปาสคาลได้แสดงอารมณ์และดึงสีหน้าหัวเราะร่าเริง กลายเป็นร้องไห้ได้อย่างแนบเนียนขณะที่เจียมาตี้ยังหลุดออกจากบทมาถามด้วยความเป็นห่วง
Watch me climb out. Look how beautiful I am as I climb. <laughs>
Hey, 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 what's going on?
Nothing.
เหตุการณ์และผลงานการแสดงก็เงียบหายไปสักพักจนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ได้มีผู้ใช้ YouTube ชื่อว่า Big House ได้เอาวิดีโอดังกล่าวมาตัดแค่ท่อนที่พาสคาลได้แสดงอารมณ์ ไปตัดต่อพร้อมกับเพลงหลักของกัตตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Berserk
Hey, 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 what's going on?
แพทเทิร์นนี้กลายเป็นที่นิยมในเวลาไม่ช้า เมื่อเวลาผ่านไปภาพดังกล่าวก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก และได้ผู้ใช้ YouTube เอสคานี ปาสคาล โคเฮน ได้เผยแพร่เหตุการณ์ในค่ำคืนวันแรกของงานแสดง ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อมาวิดีโอนี้ถูกเอาไปใช้งานต่อบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok ในช่วงต้นก็ใช้ตัวต้นฉบับของ Big House จนกระทั่งมีการเอาเพลง Space Song จากวง Beach House มาใช้บรรเลงเมื่อเข้าสู่ซีนอารมณ์ของปาสคาล และนั่นมันก็เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ กระนั้นกลับไม่มีที่มาหรือแหล่งข่าวหรือข้อมูลยืนยันได้ว่าใครเป็นผู้ใช้เพลงนี้คนแรก แต่ถ้าหากมองข้ามจุดนี้ไปเพลงนี้ดึงอารมณ์ได้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน อาจจะเป็นความสุขหรือความทรงจำที่คุณอาจจะมีหรือเคยมี แนวทางส่วนใหญ่ในการใช้งานมีมนี้ดังเปรี้ยงในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายนเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่จะเป็นการล้อเลียนหรือเล่าเรื่องเหตุการณ์ความเศร้าของสื่อนั้นๆที่จะเอามาเสนอ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆมาจากผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า Chorus เอ็กซ์ เอ็น ได้ยกเหตุการณ์จากอนิเมะเรื่องจินจุสึไคเซ็นมาล้อเลียน pattern ที่ว่านี้ จากนั้นมีมกระจายไปไวขึ้นกว่าเดิม และด้วยอิทธิพลของสื่อสังคมออนไลน์ระดับพื้นผิวน้ำทั้งหลายทั้งปวง ประกอบกับปี สองพันยี่สิบ นั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งร้อนทั้งหนาวที่มนุษย์เผชิญมา ก็จะมีเหตุการณ์ให้เสียใจง่ายๆ รวมไปถึงการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญ อย่างเอลริซิต้า หรือฮวนโฮยาโบยา เจ้าของเสียงหัวเราะติดต่อกันง่ายที่จากเราไปในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผู้ใช้ TikTok อิท บี ซี ที เค เคยโพสต์เอาไว้ ก่อนที่จะเอามันออกไปภายหลัง หรือการจากลาของผู้คนในอินเทอร์เน็ต อย่างการยกเลิกบทบาทหรือ congrats ของโคโค่คิริว VTuber สายป่วนประสาท จากนั้นเองมีมนี้ก็เข้าสู่วงโคจรของเว็บไซต์สตรีมมิ่งวิดีโอมากมาย ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ YouTube เท่านั้น ในช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นมา และมีมนี้เลยเป็นที่รู้จักในชื่อของ Pedro Pascal Crying ใดๆในโลกที่เศร้ามันก็อาจจะบรรเทาได้ด้วยกาลเวลาเราได้แต่ภาวนาให้กับผู้ที่ไม่ได้เห็นรุ่งอรุณของวันใหม่ให้ความสุขจงบังเกิดมีกับพวกเขาแล้วกันครับ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ มึง มึง เฟอร์ มึงอะไร ขอบคุณครับที่ทำให้เด็กเอ๋อแบบกูได้ แปดหมื่น sub นะครับ ขอบคุณมากครับ